โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer บิจุดครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่สอนรับของฟรีได้ยกเซิร์ฟเวอร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาสอนวิธีการรับของถาวรได้ฟรียกเซิร์ฟเวอร์กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็จะมาตอบคำถามด้วยว่ากิจกรรมแจกตัวละครเนี่ยมีตัวละครอะไรแจกฟรีบ้างนะครับผมนะมีตัวละครโคโน่สกายเลอร์แจกฟรีไหมเอล็อกแจกฟรีไหมนะครับผมหรือว่าตัวละครอื่นๆที่ค่อนข้างจะโกงเนี่ยแจกฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า GM แจกอะไรฟรีบ้างในคลิปนี้นะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดครับ เริ่มวันนี้เลยนะครับผมเล่นครบ สิบ หยิบท่าฟรีนะครับผมนะก็สายฟรีรับได้ยกเซิร์ฟระบบสำหรับท่าทางครับ เพียงแค่เข้ามาทำภารกิจลงเล่นเกมให้ครบ สิบ รอบหรือว่า สิบ ครั้งนั่นเองครับ จะเล่นในโหมดไหนก็ได้นะครับผมยกเว้นโหมดสร้างที่เป็นครีเอทีฟอย่างเช่นสร้างห้องเล่นไม่ได้ครับผม Craftland ไม่ได้โหมดคู่หูไม่ได้นะครับผมเล่นโหมด rank โหมดทั่วไปได้นะครับผมโหมด สี่ สี่ ก็ได้นะครับผมสามารถมาทำภารกิจเก็บ สามารถมาทำภารกิจเก็บสะสมโทเค็นได้นะครับผมนะเพียงแค่ลงไปเล่นเกมให้ครบ สิบ รอบนะครับผมนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมนะตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับจนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นั่นเอง กิจกรรมการแจกของฟรีนะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนมีชื่อกิจกรรมว่า กิจกรรมสำนักปะทะเดือดร่ายมนต์เด็ดเสกไอเทมฟรีสำนักเวทปะทะเดือดเชือดเฉือนคมคารมมนตาทามฤตยูต้องคำสาปกิจกรรมนี้นะครับผมเริ่มวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับผมจนถึงวันที่ หก มีนาคมเลยนะครับ โดยที่กิจกรรมตัวแรกนะครับผมจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาคมครับก็จะเป็นกิจกรรมการแจกตัวละครถาวรฟรียกเซิร์ฟเวอร์หรือจะเลือกรับเป็นบัตรสร้างห้องก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรม login แจกฟรีรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปพื้นหลังแล้วก็ตัวสุ่ม Evolution นะครับผมในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับรับชมหนังสั้นพร้อมกันนะครับแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมเป็นกิจกรรมเก็บสะสมโทเค็นนะครับผมแลกรับรางวัลถาวรฟรีก็คือกิจกรรมชวนเพื่อนมันถึงอาทิตย์นะครับผมแจกกล่องสุ่มสกินปืนถาวรฟรียกเซิร์ฟนะครับผมโดยการเก็บสะสมโทเค็นนั่นเองครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครที่แจกเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟนะผมก็จะมีตัวละครนะครับผมนี่ทั้งหมดเลยนะครับผมยกเว้นตัวละครที่เป็นการ collab นะจะไม่มีการแจกนะครับก็จะมีโอลิเวียครับผมเคลลี่นิกิตาครับผมนี่เคลลี่ตัวนี้ครับแล้วก็นิกิตาครับนี่แจกฟรีนะครับผมหรือจะเป็นมิชาก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นพาโลมานี่ครับ พาโลมาก็แจกฟรีนะครับตัวนี้แคโรลีนแจกฟรี โมโคก็แจกฟรีถาวรนะครับผมหรือแม้กระทั่งลอร่าครับผมแจกฟรีถาวร เอ หนึ่งสองสี่ ก็มีแจกฟรีถาวรครับมิไออะไรนะมิชานะครับผมซานินะครับผมโนโทล่าสเตฟี่ครับผมแจกฟรีถาวรครับนี่ซานิครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นโนโทล่าครับ นี่ฮะโนโตล่าแล้วก็สเตฟี่คาเพล่าครับผม ครูครับทุกคนตัวละครครูก็โกงอยู่นะดาชาครับเซนครับ เอ่อแอนดรูครับผมตัวละครแอนดรูแจกฟรีฟอร์ดก็แจกฟรีเช่นเดียวกันครับแจกฟรีหมดเลยยกเว้นตัวละคร collab นะพวกตัวใหม่ๆอย่างเช่นสกายเลอร์โคโน่ยังไม่มีนะครับผมนะแจกเป็นตัวละครพวกนี้นะครับผมถาวร นะฮะนี่ครับแล้วก็จะมีตัวมิอ่าแม็กซิมนะครับผมโทษทีแม็กซิมนะครับมีฟอร์ดแม็กซิมกล้ามิเกลครับอันโตนิโอครับผมนี่ฮะสำหรับแม็กซิมครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นกล้าครับผมนี่กล้าครับแล้วก็จะมีอันโตนิโอครับทุกคน ตัวนี้ก็โกงอยู่นะนี่ครับเลือดมาเฟียนะแล้วก็มิเกลครับแล้วก็จะมีหงอคงฮายาโตะนะครับผมนี่หงอคงครับแล้วก็ฮายาโตะครับราฟาเอลก็มีครับโจเซฟครับหรืออันวาโรลูกูเอตาหรือแม้กระทั่งตัวละครหน้าหล่อของเราครับวูฟล่าครับผมก็แจกฟรีนะฮะผมนี่แล้วก็จะมีชิโร่ครับนี่ตอนนี้ชิโร่ครับแล้วก็มาโร่ครับมาโร่ ดีบีครับผมตัวนี้เป็นลีออนครับแล้วก็สุดท้ายเป็นบัตรสร้างห้องนั่นเองครับต่อมาครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเข้าครบเจ็ดรับตัวละครฟรีนะครับผมนี่นะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนะ login เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็แจกฟรีครับผมเพียงแค่ login เข้ามาในเกมห้าวันครับก็จะแจกฟรีเป็นส่วนของรูปโปรไฟล์ Bright B v i p นะครับผมนะแล้วก็จะมีพื้นหลัง Crystal Reset นะครับผมนะแจกฟรีแล้วก็ สุดท้ายเป็นตั๋วสุ่ม EVO นะครับผมแจกฟรีไปเลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของด้านโทเค็นครับผมเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนมันถึงอาทิตย์นี้ครับผมเป็นกิจกรรมการลงไปเล่นทำภารกิจนะครับผม login หนึ่งวันจะได้รับโทเค็น Silver Gun Coin token ครับแล้วก็ลงเล่นเกมครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับได้รับโทเค็นมาอีกเจ็ดโทเค็นครับเป็นแปดโทเค็นแล้วก็ลงไปเล่นเกมกับเพื่อนครบสองเกมครับได้รับโทเค็นมาสูงสุดก็สิบโทเค็นต่อหนึ่งวันนะครับผมโดยที่สามารถเอามาแลกของได้นะครับผมในหน้ากิจกรรมนะครับก็คือกล่องแลกปืนนะครับผมนี่นะก็สามารถแลกได้วันที่ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะโดยที่การเก็บสะสมโทเค็นเนี่ยนะครับจะเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมสามารถเก็บโทเค็นได้แล้วก็เอามาแลกนั่นเองนะครับผมทุกคนครับนี่นะในนี้นะครับผมก็จะมีกล่องสุ่มสกินปืนอยู่เยอะแยะมากมายครับสามารถแลกได้สูงสุดสิบกล่องต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมนะก็จะมีกล่องสุ่ม พี เก้าสิบ นะครับผม Rebel Academy ครับ กล่องสุ่มสกินสงกรานต์ครับผม Tropical Pirate ครับตัวนี้แล้วก็จะมี เอ เค ครับผม Unbrand Ledger ครับแล้วก็จะมี Demolition ครับผมนะเป็นสกินสองลั่นสองเองครับแล้วก็จะมีตัว เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับผม Flaming Skull ครับแล้วก็จะมีเป็นสุดท้ายเป็นของเซต Blue Phoenix นั่นเองนะครับผมทุกคนครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าสกินปืนเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมนะหน้าตาของสกินปืนตัวแรกก็จะเป็น ลูกซองควงหรือซองรีแท็กนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะฮะซองรีแท็กนะก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดนะเริ่มเก็บสะสมได้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับโทเค็นนะแล้วก็แลกได้วันที่ยี่สิบหกนะฮะแล้วก็สงกรานต์ครับก็จะมีตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็น เอ็ก เอ็ม แปด ครับสำหรับ stat เพื่อนๆก็ดูเอาเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีปืน SPAS ด้วยนะครับในกล่องสุ่มนะนี่เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมนะก็สามารถมาเก็บโทเค็นแล้วก็ไปแลกกันได้แล้วผมสำหรับกล่องสุ่มสกินปืนครับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่เลย Demolition ครับก็จะมีปืนอาวุธหนักนะครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ ซองยาวครับผมนะก็ มาแล้วนะครับผมสามารถเก็บโทเค็นมาแลกได้นะครับผมมีโอกาสลุ้นถาวรเลยนะครับก็ใครลุ้นแล้วสุ่มได้ถาวรเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับนะโอกาสที่จะได้สกินปืนถาวรแบบนี้ครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาครับผมจะเป็นอีกสกินปืนตัวหนึ่งครับตัวนี้เลยนะฮะ Blue Phoenix ครับทุกคนตัวนี้นะฮะก็จะเป็นของ เอ็ม โฟร์ ซองยาว FAMAS คาเก้าแปดครับทุกคนนี่เลยนะฮะ stat ก็ค่อนข้างน่าจะเหมือนกันนะครับผมนะ damage เหมือนกันทุกอย่าง stat น่าจะเหมือนกันนะครับสำหรับเซตนี้นะฮะ นี่เลยนะครับอ่าประมาณนี้ครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นเอ่อ Flaming Skull นะครับผมตัวนี้นะฮะก็จะมี เอ็ก เอ็ม แปด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม โฟร์ เอ วัน ครับผม SPAS สิบสองครับ stat ก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับยกเว้น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมที่ stat ไม่เหมือนเพื่อนนะครับนี่เลยนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับโทเค็นนะก็เก็บโทเค็นมาแลกได้สูงสุดคนละสิบกล่องเท่านั้นนะครับผมนะก็ อย่าลืมมาเลือกแล้วก็เก็บโทเค็นมาแลกกันด้วยนะครับผมนะเอาละก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่อีกทีนึงคลิปหน้าแล้วกันครับใครชอบคลิปนี้ของแจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับที่ช่อง YouTube KTC Gamer วิจุดครับเอาไว้เราไปเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ